W สองศูนย์ห้า นะครับผมตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่างเครื่องยนต์ ไอ ซี อี นะครับผมกับมอเตอร์นะฮะเป็นไฮบริดนะครับ อยู่ใน บล็อกเครื่อง อ่าตัว สองเจ็ดสี่ นะครับผมแล้วก็ มี ระบบ ไฮบริดควบคู่กันมาด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เข้ามาที่เบนซ์บางปูด้วยอาการก็คือ อ่าตัว ถุงลมครับผมถุงลม ล้อหลังซ้ายนะครับรั่ว อันนี้เราเช็ครั่วไปแล้วนะครับ รั่วแล้วก็จัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของตัว แอร์เมติกนะฮะที่เป็น ตัวปั๊มลมนะครับเข้าระบบ ของตัวถุงลมเนี่ยนะฮะกินกระแสทำให้ไอตัวฟิวส์นะฮะที่เป็นฟิวส์สี่สิบ แอมป์ของตัวรถเนี่ย ตัดระบบนะฮะดังนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้รอส่งมอบรถให้กับทางลูกค้าครับผม